1 2 3
8
7
7
6
6
5
5
4
4
3
3
2
2 1
1 จุดเล
เย้
ย
สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกค
จุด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 
น
จุดจุดเร็วจุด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 ได้ หายไปเลย สวัสดีค่ะนั่งกระตามมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้น้องสตาร์กับแม่เนนนะคะจะมาเล่นเกม
Avatar World Happy New Year 2025 นะคะทุกคน
ก็เหมือนวันคริสต์มาสนั่นแหละชวนกัน โอเค
ไปเอากล่องนั้นมาสิ
หนูยกไหวอยู่แหละ
เอ้ย ใครเอา
หนูยกไหวอยู่แหละแม่คะคือหนูยกไหวดูนะคะแม่ อ้าว อ้าว
ยกไม่ได้ หนูยังเป็นเด็กไง ไปยังไงล่ะทีนี้
หนูยกได้
กล่องมันบังหนูตัวเล็กเกินไปไงให้พ่อยกแล้ว ให้พ่อก๊อฟยกเลย
อ่ะ อ่ะ ทำไมติดนี่
อ้าวทำไมพ่อไม่ยก
มันก็ โอเค
เออไปทีนี้
จะทำยังไงเนี่ยไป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  ให้พ่อไปก่อนเพราะว่า
โอเคโอเคโอเค
พ่อถือของหนักมันบังเนี่ย อ่ะเอาหมวกออกไปเลย เอาหมวกออกไปก่อนนะฮะ มันถึงจะไม่มันถึงจะไม่ มันถึงจะไม่ได้ถอดหมวกไปเลย
ในทรงผมเท่มา ไหนน้องสตาร์กับแม่นี่อยู่ไหน
ไม่ถนัดเครื่องแท็บเล็ตแม่เลยเฮ้ยกล้วยลอยได้
โอ้
กล้วยลอยได้
มาเลยมาเลยมาเลยเว้ยเดินเดินเลยเดินเลย
ว้าว ว้าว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  มาดูกันเลยว่ามันจะเป็นอะไร วันที่20
2025
2025
ในโต๊ะอาหารเราอยู่ไหนลูก
คือแบบ โต๊ะอาหารเรามันน่าจะกว้างค่ะแม่
อยู่ในโต๊ะอาหารเราอะ
โต๊ะอาหารเรา
จัดตรงนี้มาจัดตรงนี้เร็ว
อันนี้มานี่แป๊บนึงแป๊บนึง
โต๊ะกินข้าวอะ
กินข้าว เอาไปก่อน โต๊ะกินข้าวน่าจะเป็นแบบนี้นะ
เดี๋ยว
ใช่มันมีแค่เท่านี้มั้งอ๋ออันนี้ไงอันนี้ไง
นี่ไง เก้าอี้ก็องเก้าอี้มาด้วยสิ
ก็องก็อีไม่ต้องเอานี้ละเอานี้ไว้ตรงนี้แหละ
ไม่ตัวนี้วางไว้บนโต๊ะ
หนูจะเอาอันนี้วางไว้ตรงบนโต๊ะ วันนี้เราฉลองปีใหม่กันนะ
มีโต๊ะอันเดียวเหรอคะ ต้นเดียว
ใช่ค่ะ ต้นเดียว ว้าย ว้าวนึกว่าเสียงมันทัด แต่คืนนี้นี่เอ๊ะเต็มตัวระวังไปอ้ายตกใจหมด
นี่ไง2025
2025อย่าไปเตะลูกโป่งไอ้อย่างนั้นจะเป็นยังไง อ้าวมันไม่แตกอ่ะ
ไม่รู้
ทำไมมันไม่แตกอ่ะ อันนี้อะไร
เดี๋ยวนะดูก่อนนะทุกคน
อันนี้คือแก้วอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
อุปกรณ์
เฮ้ยแบบนี้ก็ดีสิแม่ขาแม่ขา
เปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนสีผม
ใช่ค่ะ
โอ้โหทีมเดียวกัน
ทีมเดียวกันเพราะว่ามันเป็นวันปีใหม่แล้ว
นี่คืออะไรเนี่ย
ที่ใส่เหรอ โอเคเรายังไม่ใส่ตอนนี้หรอกเดี๋ยวมันจะถอดยากเนาะ อันนี้เป็นโบค่ะแม่
อันนี้เก็บไว้ก่อน เปิดให้ เปิดได้ไหมนี่เอาไปเก็บก่อน
โว้
หมวกด้วยนี่
หมวก
กับแว่นตา
หมวกกับแว่นตา2025
นี่ไงกลับด้านใช่ไหม
2025ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
2025เป็นวันปีใหม่
ปี2025
โว้โว้โว้
ดูมีอะไรอีกอันนี้คืออะไร
โว้อันนี้ที่
โอ้ฉากเก็บไว้ก่อน เอาฉากไว้ตรงนี้เนาะ
เอาฉากไว้ตรงนี้เอาฉากไว้ตรงนี้
9 8 7 6 5 4 3 2 1แล้วก็จุดพลุ
ปังจุดปังเลยเหรอ
โย่โนโนโนอย่าพึ่งอ้าว
ใส่ไม่ได้ค่ะแม่
โอเคมีอะไรอีก นี่มีอะไรในนี้
โว้
อ๋อมัน
มีของแม่ด้วยมันมีของแม่ด้วยสีชมพู
เก็บก่อนเก็บก่อน
แล้วก็สีชมพูเพราะมันสุก เพราะมันสุกหวานเหลือมากเลย อะไรอะอะไรอะ
การ์ดแสดง การ์ดสวัสดีปีใหม่
การ์ดสวัสดีปีใหม่แล้วก็เคยเอาไปให้ตากับยายนะ ตอนวันหยุดอ่ะ
นี่คืออะไร
แต่ไม่ใช่วันนี้นะคะทุกคน
นี่เป็นผมสีชมพู
คือแบบหนูอยากเอาผมสีชมพู ขอเอาผมสีชมพูด้วยกัน ทำไมไม่ปิดอ่ะปิดเลยปิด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 โอเค
นี่คืออะไรนี่ โอ้ลูกโป่งลูกโป่งทุกคนทุกคนนี่นะ
ลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่ง
นี่ไงมีแล้วนี่เนาะ
มีแล้ว
อืม
เอาไว้เรื่องของคู่สามอันเลย
เฮ้
อันนี้
ซอสซอสซอส
อันนี้มันเป็นรูป
รูปอะไร
รูปองุ่นก็แสดงว่ามันคือซอสองุ่น อันนี้คือซอสดาว ซอสดาวซอสปีใหม่หรือเปล่า
อืม
ซอสปีใหม่
อืม
อันนี้ซอสมะเขือเทศใช่ไหม
ใช่
สมุด
อันนี้อะไรนี่
2025เฮ้ยเดี๋ยวขอลองก่อนเดี๋ยวขอลองก่อนเดี๋ยวขอลองก่อน
ต้องเปิดเพลงใช่ไหม
ใช่ค่ะแบบนี้นะคะแม่ดูนะคะแม่ ตรงไหนอะมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อ๋อตัวนี้เอาตัวนี้เอาตรงเสือตรงนี้ไป
ว้าวว้าวว้าวแอบคุณยายจอนนี่อยู่แอบไว้อยู่แอบไว้อยู่ รู้แอบคุณยายจอนนี่ไม่ใช่ไม่ใช่คุณยายจอนนี่คุณยายแกนนี่
จอนนี่นะมันเป็นชื่อผู้ชายแหละ
มันชื่อว่าหมาของ พี่เสือ พ่อของพี่เสือก็คือหมา ขอจุดพลุอีกหน่อย
อืม
ขอจุดพลุให้มันหายไปแต่หายไป
นะเออทุกคนนี่เรามาเตรียม
พอทุกคนคะพอมันขึ้นไป3 2 1แล้วมันก็ จุดพลุไปเลยอ่ะ คือเดี๋ยวมันเป็น มันอ่านว่า2025เลยอ่ะ
อืม อ๋อไม่อยากได้สีชมพูอีกแต่ลูกโป่งทำไมมันได้แต่สีนี้เอ้า
เดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้ก็ได้มันกว้างอยู่ โอเคไปใส่พ่อไปยิ้มหัวพ่อแล้วมั้ง
เฮ้ย
มันซ้ำเป็นมนุษย์กาชาลูกโป่งแห่งอัตโนมัติ
นี่ไง
มันสามารถลอยได้ด้วยเพราะว่ามันเป็นลูกโป่ง
เอาไว้นี่ก่อนแอบไว้นี่ก่อน
มันใส่ไม่ได้นะมันมีสองอันอะ แม่แล้วหนูกำลังเต้นอะไรอยู่ไหม
เดี๋ยวนะ
แม่นี้เทได้ยัง
เดี๋ยวต้อง จัดของให้เรียบร้อย
จัดของให้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
มันนี่ลองกดดูดิ
เฮ้ย
หนูตกใจเสียงนี้มากเลย ส่วนที่โรงเรียนหนูก็เคยทำนะคะแม่คือแบบหนูปิดหูไว้เลยอ่ะตกใจหมดเลย
อืม
หนูกลัวเสียงพูนี้มากเลยอ่ะคือแบบมันตกใจปึ้งเลยอ่ะแม่หนูก็เลย
ของมาแอบไว้ก่อนนะของมาแอบไว้ก่อน
หนูก็เลยปิดหูไว้เลย
โอเคเรามาจัดสถานที่กัน
เดี๋ยว หนูจะจุดให้มันหายไปก่อน
มันไม่หายนะคะมันไม่หายนะ
มันจะหาย รอดูนะคะ
ก็จุดแล้วอันนี้เนี่ยอันที่จุดแล้วเนี่ย
อ่ะอันที่จุดแล้วเหรอมันไม่หาย
ไม่หาย นี่ตั้งลำโพงไว้นี่เอาเสือไปตรงนี้เอาน้องสตาร์ไปมุดโต๊ะทำไม
ก็แม่ทำให้หนูมุดตุกนี่ ตอนที่แม่เก็บอะไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูทำเอง
เอาหนูออก
คือแบบถ้าเราอยู่ในใต้นี้ใช่ไหมเราก็สามารถออกได้เลย
เออก็ลงมาอีกลงมาอีกมันจะบัง เออ
โอเค พร้อมปาร์ตี้หรือยัง
พร้อมปาร์ตี้หรือยังคะทุกค
ยังไม่พร้อมปาร์ตี้เลยเพราะว่ายังใส่ชุดยังไม่เหมือน
น เออใช่แล้วไปแต่งตัวก่อนสิ
เราต้องไปแต่งตัวเดี๋ยวเริ่มจากหนูไปแต่งตัวที่ห้องก่อนดิ
ไปเลยน้องสตาร์ไปแต่งตัวเร็ว
ไปแต่งตัวที่ห้องจะใส่อะไรดี อันนี้ของหนูนะคะ ส่วนของแม่อยู่ไหนอะ ของแม่จะทำยังไงอะ ของแม่อะ
นี่ไงอันนี้ของพ่อ
อันนี้ของพ่อ ส่วนอันนี้ก็เป็นของแม่
ไม่ของแม่มีอยู่อีกอันหนึ่งสีชมพู
อีกอันนึงสีชมพูตรงไหนอะ ไหนอะ ไหนอะอย่างนั้นสีชมพู
เดี๋ยวสิ อันนี้ของแม่
ส่วนอันนี้ของใคร
ก็เรามีแค่3คนก็ให้มา4ชุดไง
สีชมพูเหมือนกันเลย แม่นิดไม่ได้ใส่หมวกก่อนแล้วค่อยใส่แว่นโอเคแม่นิดไปแต่งตัวกันเถอะ
ไป
เดี๋ยว
เวียนเสื้อให้แม่ด้วย
หนูเริ่มจากหนูก่อนเลยไปแต่งตัวที่ห้องค่ะ เอาออกไม่ได้ อ้าว โอเค อ้าว ทำไมกดไม่ได้อ่ะ อ้าวทำไมมันกดไม่ได้ ได้แล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไร
ดูดิ เป่า
เป่าเหรอไม่ได้เป่า
อ้าว
ไม่ได้เป่าไม่ได้เป่า
เอามาใส่มือเอามาใส่มือ
ไม่ต้องใส่มือเหรอ
นี่ไง
ว่ากเป่า
นี่
ว่ายไม่ได้อย่าตดเสียงดังสิ ไม่ได้อย่าให้มันเสียงดังสิเอาเสียงโป๊ะปู๊เดี๋ยวนี้เดี๋ยวหนูขอ
อ้าวน้องสตาร์กับพ่อ
เดี๋ยวหนูใส่กำไลก่อน หนูใส่ได้ยังเนี่ยใส่แล้ว แล้วก็ใส่โบ ส่วนเสื้อ ก็เอาไปใส่
โอ้ชุดน่ารักจังเลยเอาไปถือไว้ทำไม
หนู ไปเอาใส่ที่ห้องดีกว่า
เอา
ไปใส่ที่ห้อง
โอ้โห
ไปขายที่ห้องชั้น3ของหนูเป็นชั้นโปรดของหนูเลยนะคะแม่
อือฮึ
นี่มีแต่ของหนู ไม่มีของใครแล้ว
โอ้โหเสื้อผ้าน้องสตาร์เยอะจังทุกคน
ค่ะ เปลี่ยนชุด โอเค อ้าว โอเคไปกันเลย
เอาให้เอาเสื้อผ้าเก็บในห้อง
เสื้อผ้าไหน
ที่หนูถือน่ะ ไม่เอามาเก็บไว้ในห้องเลย
เอ๊ะ มันเต็มแล้วมันเต็มแล้ว มันเต็มแล้ว
นี่ไงข้างล่าง
ไม่มีอะไรให้ถือแล้ว มันก็จะบางสิ
อ่ะจะเป็นไรไป
ก็ไม่เป็นไร โอเค
เดี๋ยวพ่อนายยังไม่ได้แต่งตัวเลย ทำไมไม่เอาพ่อไปใกล้ๆก่อนเอากล่องมาใกล้ๆพ่อดิ
อ้าว เอากล่องไปใกล้ๆพ่อ โอเค ไอ้งานเราก็มาอะไรนะครับอย่าเพิ่งเดี๋ยวหนูขอเป่าลูกบีดก่อนแม่ให้พ่อลูกบีดก่อน โอเค เอาเข้าไปเลยเอาเข้าไปเลยเสียเวลาโอ้ยหนูทำเอง อันนี้นะ
พร้อมยังเออเอาไปเก็บด้วยของหนูน่ะ
เก็บหมด
เปิดเพลงไว้เลยทุกคน
เรามาฉลองกันเถอะ
อือฮึ
เรามาฉลองกัน ไม่มีอาหารให้เรากินเลย แต่ก็ลองโชคดีเพราะว่ามีแก้วน้ำ เดี๋ยวหนูจะไปถ่ายรูปกับพ่อนะคะ
จ้ะ
แต่ถ่ายรูปไม่ได้แล้วเพลงนี้มันจัง ดูท่าหนู
เพลงปีใหม่เพลงปีใหม่ อืม
หนูใส่โบ
เต้นรอเต้นรอเต้นรอ
หนูใส่โบส่วนพ่อกับแม่ก็ใส่หมวก
แม่เปลี่ยนท่าเต้นแม่เปลี่ยนท่าเต้น
พ่อเปลี่ยนท่าเต้น
อืมอืมเต้นเบาๆเบาๆเบาๆโอเคนะทุกคนเราจะเต้นรอนับถอยหลังกันนะทุกคนนะ
นับถอยหลัง
นับถอยหลังปีใหม่ไง อืมไม่ต้องข้างนะจะ จุดพลุนี่เตรียมไว้เลย
เตรียมรอไว้เลยเอาแค่2 อันพอนะคะแม่
ใช่
เพราะว่ามือเราไม่แค่2 อัน ไม่ต้องเอาเยอะมากหรอกมือ
อืม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอ้ย
นี่มันต้องรอให้นับถอยหลังก่อนสิเราถึงจะจุดอุ้ยถ่ายรูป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 หน่อย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เป็นที่ระลึก
ถ่ายรูปเป็นทีละลึก
อ้าว
ว้าย
เจ็บตูดเลย
หนูเจ็บ
หนูทำอะไรอะเมื่อกี้อะ
เมื่อกี้แค่ทำเฉยๆ อ้าว
อ้าวเสือไปไหน
อ้าวเสือ นี่ ว้าว
อะไรของน้อง
ใหญ่มาก คือแบบมัน พ่อ
พ่อ
พ่อสิทำไมพ่อมายืน ขวางทาง
เอาไว้ตรงกลางไว้ตรงกลาง
ขอดูพ่อ ขอดูรูปหน่อย แล้วเรา
อะไรของหนู
หนูขอหนูอยากดู
นี่ไง
อุ้ย ดีนะ
นี่
โอเคเอาไว้ตรงนั้นแหละ เอาไว้ตรงนู้นเอาไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงนู้นเอาไว้ตรงนี้ ฮะ2025ทำไม ไม่เต้นเหรอ ไม่เต้นเหรอไม่เต้นเหรอ
ถ่ายรูปก่อนเรามาถ่ายรูปครอบครัวกันก่อนพ่อ
ไอ้พ่อ
พ่อเข้าไปได้ไหม
พ่อเข้าไปได้แต่แว่นตาออกก่อนเลย แว่นตาของหนูไม่มีก็โชคดี แต่พ่อกับแม่ไม่โชคดี
พ่อได้ป่ะ
ไอ้พ่ออยู่ตรงกลางตรงนี้ อ้าว
ให้พ่ออยู่ตรงขอบสิน้องสตาร์ตัวเล็กก็ต้องก็อยู่ตรงกลางถูกเลย ถ่ายรูป ท่าไหนท่าไหนโอเคถ่ายเลย
อันหนึ่งสองสาม ขอดูพ่อขอดูหน่อยสิ แต่ดูไม่ได้ไม่เป็นไร
มือหนูเป็นอะไรทำไมหนูกดไม่ได้เลยตาพ่อข้างเดียว
ตาพ่อข้างเดียวเป็นผีหลอกวิญญาณหลอน
<laughs> โอเคมาทุกคน
อ่ะ เรามานับหนึ่งสองสามกันเถอะ มาเต้นรอกันเลย เราจะเอาท่าไหนดี เอาท่าไหนดีเอา เป็นแบบ
ท่าไหน
เอาท่านี้ดีกว่า โอเค นับหนึ่งสองสาม
8 7 6
5 4 3 2 1จุดเลย
เย้สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน
จุดจุดเร็วจุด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 ได้ หายเลย
ปิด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  สวัสดีปีใหม่ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ
เรียนหนังสือเก่ง
เป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งๆไม่ดื้อไม่ซนโอ้เราลืมนี่
ๆไม่ดื้อไม่ซน ว้าว
เราลืมตรงนี้
ว้าว ไม่ดีไม่ดีเอาแค่นิดเดียวนะเดี๋ยวน้องพี่ทู ไม่เดียวอีกเลยไม่เดียวอีกเลย
อะไรไงเอามาไม่หมด
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีอย่าเพิ่งไม่ดีเพิ่งไม่ดีอย่าเพิ่งไม่ดีอย่าเพิ่ง เต็มตัวไว้ไม่นิดไม่ดีแล้ว
วันจูจี้
อ้าว เกือบนะ
โอเคเอามาเต้นกันมาเต้นกัน
หนูเบื่อแล้ว
โอเคโอเค ขอให้ทุกคนเป็นเด็กดีนะคะ ตั้งใจเรียนหนังสือนะคะเด็กๆ
อย่าดื้อนะโซนนะคะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ น้องสตาร์กับแม่นิดฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องสตาร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของน้องสตาร์นะคะ
กระดิ่ง กระดิ่งก็คือที่ค่ะ
โอเคบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายกันไปด้วยท่าเต้นนี้ค่ะนี่จริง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 
ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องสตาร์ด้วยนะคะ